สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพนิษฐ์นาถ ฉัตรวิไลกับศิลป์สโมสรค่ะคุณผู้ชมคะที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงโขนรามเกียรติ์ชุดนาคบาศนะคะและฝีไม้ลายมือในการแสดงค่ะเป็นฝีมือการแสดงของนักศึกษาหญิงนะคะคุณผู้ชมคะการแสดงโขนหญิงครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2549 นะคะโดยมีนักศึกษากลุ่มหนึ่งนะคะของมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะคะเกิดความสงสัยว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่โขนนั้นจะแสดงด้วยผู้หญิงล้วนนะคะแล้วจากวันนั้นถึงวันนี้นะคะก็กลายเป็นเหมือนการแสดงประจำปีของมหาวิทยาลัยเลยนะคะที่สำคัญค่ะวันนี้นะคะจะมีการแสดงโขนผู้หญิงรอบพิเศษนะคะในเวลา 16 นาฬิกาวันนี้ค่ะศิลป์สโมสรได้รับเกียรติจากหลายฝ่ายนะคะคือตั้งแต่คนที่เป็นจุดเริ่มต้นในการคิดสงสัยนะคะว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่ผู้หญิงจะแสดงรวมถึงอาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษาด้วยนะคะวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากประธานสาขาวิชานาฏศิลป์และศิลปะการแสดงนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะอาจารย์ธรรมรัตน์โถสกุลค่ะ ค่ะท่านที่สองนะคะเป็นอดีตนักแสดงโขนผู้หญิงรามเกียรติ์ตอนนางลอยนะคะในปี 2549 และท่านนี้แหละค่ะเป็นหนึ่งในผู้ที่เกิดความสงสัยเรื่องการแสดงโขนนะคะคุณสุชีราหอมสนิทค่ะ ค่ะและอีกสองท่านนะคะเป็นนักแสดงรุ่นปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะก็คือคุณเบญจวรรณทูลแก้วนะคะนักศึกษาชั้นปีที่ 4 รับบทอินทรชิตนะคะและอีกท่านหนึ่งค่ะคุณกำไรมาศขันแก้วค่ะนักศึกษาชั้นปีที่ 2 รับบทครุฑค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้อาจจะงงนิดนึงว่าท่านไหนเป็นอาจารย์ท่านไหนเป็นลูกศิษย์นะคะเพราะว่าหน้าละอ่อนกันทั้งนั้นเลยนะคะเรียนถามอย่างนี้นะคะจากที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะคะเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะจากที่จะมีการแสดงจริงในวันนี้นะคะซึ่งผู้ที่แสดงเมื่อสักครู่คือท่านไหนคะยกมือหน่อย นี่ท่านนี้นะคะกำไรมาศชื่อเล่นชื่อ
ชื่อเบนค่ะ
คุณเบนนะคะคุณเบนนะคะรับบทอินทรชิต
ค่ะ
นะคะเป็นยังไงบ้างกับการรับบทนี้
ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องรู้สึกภาคภูมิใจค่ะ
ค่ะ
ที่เราได้รับบทบาทในตอนนี้แล้วก็ตัวอินทรชิตเองเนี่ยก็คือเป็นลูกของทศกัณฐ์
ค่ะ
ที่ได้รับมอบหมายให้มาปราบมารบกับพระลักษณ์ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของการฝึกซ้อมหรือในส่วนที่ได้รับมอบหมายการแสดงก็คือ ค่อนข้างที่จะ หนักหนักพอสมควรสำหรับการที่เราเป็นผู้หญิง
ค่ะ
ค่ะ
หนักแน่นอนนะคะเพราะว่าอย่างสมัยก่อนเลยนะคะอาจารย์ย้อนไปไกลหน่อยเนี่ยนะคะโขนนี่แสดงด้วยผู้ชายล้วนเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะคะจนมีการปรับเปลี่ยนมาเป็นแสดงด้วยชายจริงหญิงแท้นะคะแต่นี่คือโขนที่แสดงด้วยผู้หญิงล้วนทั้งหมดเลยนะคะต้องถามอาจารย์ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม
ครับการแสดงโขนผู้หญิงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูจากประวัติในเรื่องของการละครไทยนะครับก็จะพบว่าการแสดงละครในเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่าจะมีวรรณกรรมอยู่3เรื่องที่จัดแสดงอยู่คือเรื่อง
ค่ะ
อุณรุต
ค่ะ
อีเหนาและหนึ่งในนั้นก็คือรามเกียรติ์นะครับละครในเนี่ยก็จะจัดแสดงเรื่องรามเกียรติ์ในบางตอนที่เหมาะสมกับผู้หญิงนะครับอันนั้นคือจุดเริ่มต้นของการแสดงซึ่งจะพัฒนามาเป็นโขนผู้หญิงนะครับ
อืม
สำหรับ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับเราได้จัดการแสดงโขนผู้ชายเนี่ยมาหลายปีเป็น10ปีแล้วนะครับจนกระทั่งปี
ค่ะ
2549 อย่างที่คุณอาร์ตได้กล่าวไปนะครับว่า
ค่ะ
ทางสาขาโดยกลุ่มนักศึกษานะครับซึ่งวันนี้เราก็มีตัวแทนมาด้วยนะครับอยากที่จะ
ค่ะ
จัดโขนขึ้นมานะครับแต่คราวนี้โขนที่จะจัดการแสดงในครั้งนี้เนี่ยก็เกิดความสงสัยว่าผู้หญิงสามารถเล่นได้ไหม
มาที่เจ้าตัวเลยดีกว่านะคะคุณสุชิราขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะคะคุณดาว
ใช่
นะคะตอนนั้นเราสงสัยขึ้นมาเองหรือว่าเรามีการพูดคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มยังไงคะ
ก็ สงสัยด้วยแล้วก็มันเป็นในการเรียนการสอนของชั้นปีสุดท้ายของการเรียนนะคะก็เลย
ค่ะ
จับกลุ่มกันคุยกันกับเพื่อนเพราะว่าหนึ่ง โขนเนี่ยจะไม่ค่อยมีในปัจจุบันแล้ว
ค่ะ
เราก็อยากให้ มี